สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้จะมาทำไอ้ สะเอะป่าเนาะ ไม่รู้แถวแถวอื่นเขาเรียกอะไรเนาะแต่ว่าแถวบ้านแถวโคราชเขาเรียกสะเอะป่าเนาะพอดีได้ปลาช่อนมาจ้ะ ก็มาอยู่ในตู้เย็น3-4 วันละจ้ะไม่ได้ทำกินจักทีเนาะได้มาแพ็คนึงก็จะมาล้างจ้ะ เอามาล้างเนาะเพื่อนๆ ล้างจักสองสามน้ำจ้ะเศร้า ล้างด้วยน้ำเกลือซาจัก น้ำเพื่อนๆเพราะมันอยู่หลายวันเพื่อนๆ ก็จะได้ลักษณะนี้จ้ะ เดี๋ยวมาดูปรุงเครื่องกันเนาะเพื่อนๆเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ก็จะใส่พริกแกงเนาะเพื่อนๆพริกแกงที่ตำไว้จ้ะ สะดวกสบายจ้ะตำไว้ที่ที่ละกระปุกเนาะ ก็ตามใจแล้วแต่ว่าเจ้า เผ็ดมากน้อยแค่ไหนเนาะ ปกติเขาก็จะ สะเอะปลาซิวเนาะเพื่อนๆแต่นี่ก็จะสะเอะปลาช่อนจ้ะ มาก่อนเป็นสมัยเด็กน้อย คนเฒ่าทำให้กินเนาะเพื่อนอร่อยจ้ะ ยิงก็จะใส่ไข่จ้ะ ใส่ไข่ยักสองลูกเนาะเพื่อน แถวโคราชเขาเรียกสะเอิญเนาะ แต่ไม่รู้ว่า แถวอื่นเขาเรียกอะไรเนาะเพื่อนก็จะใส่ ชูรสจ้ะก็แล้วแต่ ชอบ อร่อยมากอร่อยน้อยเนาะ น้ำปลา เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากจ้ะเพื่อน ใส่ใบนางรักจ้ะเพื่อความหอม เติมน้ำจักนิดจ้ะ สูตรมั่วเนาะเพื่อนๆ <laughs> สูตรไม่ตายตัว เราจะใส่ต้นหอมจักนิดจ้ะ ใส่ใบผักเยอะๆ มันก็หอมอร่อยเนาะเพื่อนๆ เห็นอะไรก็ใส่ไปโลดจ้ะ ไข่จักลูกเนาะเพื่อนๆ จัดเลยจ้ะ สามลูก ไข่ เพราะว่ามันไม่ท่วมเนื้อปลา สูตรมั่ว เพิ่มพริกจักหน่อยจ้ะ เพื่อความเผ็ด นี่เดี๋ยวเราก็ค้างน้ำแล้วจ้ะ ก็เสร็จแล้วก็จะไปลงไปตุ๋นจ้ะเพื่อนๆ ปกติก็ถ้าเป็นแถวบ้านแต่ก่อนไม่มีซึ้งเนาะก็จะไปตุ๋นจ้ะ แต่นี่ก็มีซึ้งก็จะไปนึ่งจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวเรา นี่จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปลงหม้อซึ้งนึ่งเนาะ นี่ ก็จะนึ่งไว้แบบนี้ก่อนเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่ว่าเสร็จแล้วเนาะ ว่าจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆ จ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วเนาะ จ้ะเพื่อนๆ นี่ก็ได้ลักษณะนี้เนาะจ้ะ ก็เดี๋ยวรอให้ปลาสุกจักนิดเนาะเพื่อนๆ เนาะ หอมจ้ะ หอมไอ้ใบนางรักแล้วก็ใบหอมเนาะจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวรอให้มันสุกจักแป๊บ รอดูเนื้อปลาเนาะเพื่อนๆ เนาะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ถ้าเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สุกแล้วจ้า จะเป็นตุ๋น เอ้ย สะเออะป๋าเนาะ เรียกสะเออะป๋าจ้ะ ก็ถ้าเกิดว่าแถวบางบ้านเขาก็จะเรียกตุ๋นเนาะ ตุ๋นป๋าใส่ไข่เนาะเพื่อน แต่แถวบ้านน่ะจะเรียกเป็นสะเออะป๋าจ้ะ ก็โดยที่ว่าจะเป็นป๋าซิวป๋าไหลที่ว่าเขาจะมาสะเออะป๋าใส่พริกแกงใส่อะไร แถวบ้านนอกแต่ก่อนเนาะเพื่อน เมื่อก่อนน่ะ ที่เป็นเด็กน้อย คนเฒ่าทำให้กินเนาะ ป๋าเนี่ยก็บ้านก็จะไม่มีตู้เย็นเนาะเพื่อน ก็พอได้ป๋ามาก็จะทำ ก็บางทีก็จะเป็นป๋าที่ว่าตายแล้ว เราก็ไม่รู้ ถ้าเกิดว่าเราจะไปแกงไปต้มมันก็จะไม่อร่อยจ้ะ เพราะว่าถ้าเกิดไปแกงไปต้มอะ จะเป็นป๋าสดมันจะอร่อยเนาะ ถ้าเป็นป๋าตายเราก็จะมาสะเออะจ้ะ สะเออะใส่ไข่แบบนี้จ้ะ อร่อยมากๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ กลิ่นมันก็จะตุ๊ๆ เนาะ แล้วก็แต่อร่อยจ้ะเพื่อนๆ รับรอง โอเคจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ้า โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย เนี่ยจ้ะ ไข่ ค่ะ